สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเที่ยวตลาดน้ำวัดดอนหวายกันนะครับผม แล้วก็มาทานอาหารนะครับผมวันนี้อยู่ที่ร้านแพสุวรรณรัตน์นะครับผม แอบ สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เจ๊ตักระหว่างรอก็เหมือนเดิมครับไปหา ของกินเพิ่มครับไม่ไหวครับหิวครับ เมื่อกี้ระหว่างรออาหารครับคุณตักกี้ได้อะไรกลับมาบ้างครับ โชว์หน่อยครับ
ได้ขนม
อันนี้เป็นขนมอะไรครับ
ขนมถ้วย
เจ้า
ถ้วยฟูแล้วก็ขนม
ป้าไข่เจ้าดัง
ป้าไข่ ขนมตาลอร่อยข้าวมาแล้ว
ข้าวมาแล้ว อันนี้อีกหนึ่งเมนู signature ครับ
มาทีไรก็ต้องสั่งทุกที หอยหลอดผัดชา
ปึ๊บ
ข้าวเปล่า
หมึกผัดกระเทียมโทนกับหอยหลอดผัดฉ่าครับ ข้าวเปล่าหนึ่งโถ
หิวแล้ว
หิวแล้วตักข้าวมา มาครบแล้วฮะ คากิทอดครับผม วันนี้กินประมาณนี้ครับ มีเรือมะม่วง Delivery นะเจตักสั่งแล้วครับ
เอาแก่ๆหน่อยค่ะ
1 โล สั่งมะม่วงเรียบร้อย1 โล
เอาแก่ๆหน่อย
รับบัตรหรือเปล่าไม่รู้ รับบัตรเครดิต หลังจากที่เรากินอาหารเสร็จแล้วครับเดี๋ยวต้องหาซื้อขนมกลับไปกินที่บ้านต่อสักหน่อยครับ
มันเป็นถุงเดียว40ค่ะ3 ถุง 100ค่ะ
ปลาสลิดนะจ๊ะปลาแดงเผ็ดน้อยนะคะ
พี่สุเอาแบบไหนดีครับเอาตัวผู้ตัวเมีย
เอาตัวเมีย
เอาตัวเมียนะตัวผู้ไม่เอานะ
มีตัวผู้ตัวเมียได้วยเหรอ
อันนี้ไม่มีโบอันนี้เอามีโบ
อ๋อเอามีโบโอเค ไม่กินเผ็ดเลยอะ
ซื้อวุ้นกลับมากินที่บ้านนะครับ วุ้นหมากินหมาโชว์ครับ
หน้าเหมือน
หน้าเหมือนกันเลย อุ้ย ไหนดูดิ อุ้ย เป๊ะเลย